สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับอะไรครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่แรกที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็ให้เลือกเชียร์ทีมชาติอังกฤษไปได้เลยนะครับวันนี้นะครับจะลงเล่นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับเปิดบ้านเวมบลีย์นะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างมาซิโดเนียนะครับคู่นี้เตะเวลา 01:45 น.ครับสำหรับทีมชาติอังกฤษครับเปิดฉากในการเล่นยูโรหนนี้นะครับพวกเขาเปิดฉากสวยงามมากครับชนะมา3เกมติดต่อกันครับและใน3เกมที่ว่านี้ครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปทั้งหมด8ลูกเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับดีทั้งเกมรุกแล้วก็ดีทั้งเกมรับเลยนะครับมาตรฐานถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งในกลุ่มนี้เยอะมากครับวันนี้นะครับตัวหลักๆจะนำทัพโดยแฮร์รี่เคนครับบุกโยซาก้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนน่าจะเล่นเป็นแดนกลางอีกเกมหนึ่งนะครับร่วมกับทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ทางฝั่งของดีแคลนไรท์นะครับเกมรับครับนำทัพโดยลุคชอนะครับคีแรนทิปเปียรวมไปถึงนักเตะอย่างพวกมาร์คเกฮีนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายผู้รักษาประตูจะเป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดครับวันนี้ครับเจอทีมชาติมาซิโดเนียซึ่งผลงานเกมล่าสุดครับเพิ่งแพ้ยูเครนมา2-3ครับแล้วก็เกมเยือนครับ5นัดหลังสุดไม่ค่อยดีครับชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับวัดมาตรฐานโดยรวมแล้วนะครับฟอร์มการเล่นของมาซิโดเนียชั่วโมงนี้ก็น่าจะยากเลยครับที่จะต้านทานอังกฤษได้เกมนี้อังกฤษเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับนักเตะกำลังท็อปฟอร์มก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อังกฤษจะสามารถชนะได้และจะเป็นการชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปครับเชียร์อังกฤษไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับยูโรรอบคัดเลือกเหมือนกันนะครับในเวลา 01:45 น.ครับตุรกีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมชาติเวลส์นะครับสำหรับทีมชาติตุรกีครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้โคตรสุดยอดไปเลยครับ5เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปถึง4เกมด้วยกันนะครับแล้วก็เล่นในบ้านครับ6เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไป4เสมอ1แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีมากวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักจะนำทัพโดยเซนกิตอุนแดครับนักเตะอย่างฮาคานชาโนลูนะครับนักเตะอย่างไดเอมิราวนะครับแล้วก็เซกี้เซลิกจะเป็นนักเตะแกนหลักให้กับตุรกีวันนี้พวกเขาเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมชาติเวลซึ่งเวลผลงานช่วงหลังนี้อย่างห่วยเลยครับ11เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากการประกาศแขวนสตั๊ดนะครับของทางแกเรตเบลก็ส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับกับทีมชาติเวลไม่มีแกเรตเบลครับเวลก็เหมือนมังกรไม่มีเล็บเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับทางทีมอย่างตุรกีเล่นในบ้านเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับในการเจอทีมชาติเวลน่าจะสามารถเอาชนะไปได้แบบสบายๆครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสไปเลยเลยครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมชาติกรีซซึ่งคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 01:45 น.เหมือนกันนะครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสครับก็ผลงานยอดเยี่ยมมาตรฐานเดียวกับอังกฤษเลยครับในการเล่นยูโรรอบคัดเลือกหนนี้ครับเล่นมา3เกมครับชนะรวดทั้ง3นัดและไอ้3เกมที่ว่านี้นะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไป8ลูกไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับโหดทั้งเกมรุกโหดทั้งเกมรับครับวันนี้นะครับนำทัพโดยนักเตะอย่างคิเลนเอ็มบาเป้ครับคิงลี่โคมองโอลิเวียชีรูครับแดนกลางก็มีกรีซมันนะครับชูอาเมนี่คามาวิงก้านะครับส่วนเกมรับนำทัพโดยเตโอเอนองเดสครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมชาติกรีซซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังครับ5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1โดยรวมผลงานก็ค่อนข้างดีเลยครับแต่อย่างไรก็ตาม สถิติในการออกไปเยือนไม่ดีครับเพราะ4เกมหลังสุดในการออกไปเยือนกรีซชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นแบบนี้ก็คงจะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ที่ฝรั่งเศสลำบากแล้วครับก็เชื่อว่าเกมนี้ฝรั่งเศสเล่นในบ้านด้วยดีทั้งเกมรุกเกมรับแบบนี้น่าจะสามารถชนะได้และจะเป็นการชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปครับเชียร์ฝรั่งเศสไปได้เลยครับเอาละครับ3ทีมในยูโรรอบคัดเลือกวันนี้นะครับ 1:45 น. 3 คู่เลยครับให้เชียร์อังกฤษตุรกีแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสไปได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ